สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องJAIJAI1125 วันนี้ ผมกำลังเล่น Bloxfruits อยู่นะครับ แล้วก็กำลังจะไปหาเกาะคิสึเนะตอน full moon แต่ปรากฏว่าเจอ Mirage ตอนอยู่ทะเล5นะครับ จากนั้นขับมาปุ๊บ Mirage หาย แล้วอยู่ดี Mirage ก็เกิดตรงหน้าอีกรอบ และผมกำลังขับเทียบข้างๆไป แล้วอยู่ดีครับ คิสึเนะเกาะคิสึเนะก็แบบเกิด แต่ไม่เกิดข้างหน้า มันไปเกิดข้างๆ มันไปเกิดข้างใน Mirage แทนครับ งงเลย ตอนนี้ผมก็คือต้องหาทางเข้าไปกดเริ่ม quest เกาะคิสึเนะนะครับ เดี๋ยวลองมุดทางไหนบ้างเนี่ย ประเด็นคือมันดันมาซ้อนกันนี่แหละ เอาจริงเกาะคิสึเนะส่วนใหญ่จะเกิดข้างหน้าใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันดันมาเกิดข้างๆแทน ตรงนี้ก็ไม่ได้ พื้นต่ำไป ผมน่าจะต้อง ทางไหนดีเนี่ย ตรงนี้ก็เหมือนกับว่ามันจะอยู่ลึกเกินไปครับ เหมือนมันซ้อนลึกเกินไปก็ลงไปกดไม่ได้ เดี๋ยวผมจะต้องนั่งเก็บกล่องเงินในเกาะ Mirage แทนละ แล้วสังเกตดีๆปกติเกาะ Mirage มันจะมืดใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้สว่างเพราะว่าเกาะคิสึเนะ เฉยเลย ปรากฏการณ์ใหม่นะครับ ใครเคยเจอบ้างลองมาคอมเมนต์ดูนะครับ อ๋อ แล้วก็ คลิปถัดไปนะครับ เร็วๆนี้ สุ่มผลจนกว่าจะได้ผลคิสึเนะนะครับ เดี๋ยวผมจะ มีมาแจกผลเพลงแล้วก็ผลซาวด้วย รอติดตามได้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมจะกลับมาทำ Bloxfruits แล้วนะครับ ในช่วงนี้ เดี๋ยวเราลองเดินออกไปห่างๆจากเกาะนี้หน่อยดีกว่า เผื่อว่า มันจะเจออะไรบางอย่าง มาเดี๋ยวผมเดินออกไปจากแถบ เกาะคิสึเนะนะครับ ลองเดินไปดู เฮ้ย มันมืดขึ้นนะ เออ มันมืดเนี่ย มืด โอ้โห เด้งรัวๆครับ Mirage Island Kitsune Island มันซ้อนจริงๆนะเนี่ย คือพอเรามาไกลๆมันก็มืดเหมือนเกาะ Mirage พอเข้าใกล้เกาะคิสึเนะปุ๊บก็สว่างเหมือนอยู่ในเกาะคิสึเนะ แปลว่าระบบน่าจะยังบั๊กอยู่นะครับ ก็เป็นโอกาสที่หาได้ยากมากครับ มาเจอ Mirage พร้อมกับเกาะคิสึเนะ ติดๆกันเลยครับ ไม่น่าเชื่อ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ มาให้ดูบั๊กเฉยๆ อัดเอาไว้ได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าบอกเลยบันเทิง ไปแล้ว สวัสดีครับ